กราบสบายดี สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วกะอยู่ต่างประเทศเด้อจ้า กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวลาวคนอินดี้ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เฮากะสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งสวนข้าวโพดของพ่อกับแม่เฮาเองเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นปลูกไว้เด้อจ้า ปลูกไว้ประมาณเป็นเดือนกว่าแล้วแหละพี่น้อง แล้วก็พามาเบิ่งทุ่งนานะคะ หรือว่าที่นานั่นเองก็ได้ค่ะทุกคน ที่นาก็ได้เนาะ เพราะว่าแม่เราก็มีที่นาผืนเล็กๆ แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีมูลมังมรดกเยอะแยะมากมายเหมือนคนอื่นนะคะ ที่อ้อมรั้วไว้นี่ก็คือ ทุ่งนา หรือว่ามูลพ่อมูลแม่นั่นเองนะคะท่านผู้ชม นู่นน่ะ อันนี้ก็เป็นหนองหูลิงเนาะค่ะ เป็นนาไฮ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นนาไฮ่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแล้งเนาะพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนาเนาะจ้า ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ นี่พี่น้อง ที่อ้อมรั้วไว้นี่ก็คือมูลแม่เนาะจ้ะ ทุกคน เบิดส่ำนี้พี่น้องเอ้ย นานะ นาบ่หลาย มูลก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นบ่มีมูลมีมังหลายคือคนอื่นเนาะ มีไฮ่นาสามสี่ห้าไฮ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าว เฮ็ดนาได้ข้าวก็ปีหนึ่งประมาณ 30 เนาะพี่น้อง 20 ปลายสอบ ถ้าเฮ็ดนาคนอื่นเพิ่มนะคะ บางปีก็บ่มี บางปีข้าวเบิดก็ซื้อแล้วพี่น้องนะ นี่ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในเถียงนาพ่อคำเกิดเด้อพี่น้องเด้อ อะไรของคุณ อ่ะ พี่น้อง อะไร ฮะ บ่เคยเห็นบ่เดี๋ยวนี้คือมาเห่า ฮะ อันนี้ก็มีเพิ่นมีต้นมะม่วงเนาะพี่น้อง เบิ่ง กำลังเป็นดอกนะคะทุกคน อันนี้ก็หมาที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะ ตัวเล็กบ่ จักชื่อหยัง หามก็บ่จื่อแล้ว นี่พี่น้อง มันเป็นเถียงนาพ่อคำเกิดเนาะ เสื้อผ้าเราไว้จั่งซี้นะพี่น้อง เถียงนาอันแสนสุขนะคะ อันนั้นเป็นซุง เป็ด อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นต้นกระถินเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นฮ้านเฟืองนะคะ คุณแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยัง เฮ็ดเพียงแม่ เกือหมูเกือเป็ดพี่น้อง มา เฮาลงเอาเสียมจก เห็นอยู่บ่ อันนี้เป็ดพ่อคำเกิดเลี้ยงไว้นะพี่น้อง บ่ได้หลายเนาะ คือว่าเพิ่นว่าอยู่แถวๆ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำแล้วเด้นี่นะพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำสู้ชีวิตนะ ห้องน้ำอยู่ในทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็เป็นแบบนี้แหละ อันนั้นก็เป็นหมู เป็นคอกหมูเนาะพี่น้อง มันเป็นเกือเป็ดยายองศา แม่ของข้อยเอง นี่ได้สวนข้าวโพดแล้วนะพี่น้องเอ้ย นี่พามาเบิ่งหมูก่อน อุ้ย หมูข่อยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พุ้นนะ ป้า หมูนี่ประมาณปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมูปีหนึ่งเลยนี่นะ ข้อยซื้อตอนนั้นโตละ 1,000 บาทพี่น้อง ซื้อมาให้พ่อคำเกิดเพิ่นเลี้ยงสองโตเนาะ ตัวผู้กับตัวแม่นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่เนาะพี่น้อง โอ้ ใหญ่แฮงนี่ทุกคน มาทุกตัว โอ๊ย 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 ดูค่ะ หกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ในคอกหมูเนาะ หมูบ้านเด้อนี่พี่น้อง ตัวใหญ่นะแม่เนาะ ใหญ่ไวแฮงเลย แต่ว่าตอนยามแล้งนี่สู้ชีวิตขนาดพี่น้อง กินเก่งเด้ นี่ค่ะ คนเลี้ยงก็พ่อคำเกิดเอาห้ำให้กิน พวกเศษอาหารเนี่ยพี่น้องให้กิน นี่คือสวนข้าวโพดค่ะ สวนข้าวโพดพ่อคำเกิดเนาะ กับแม่ทองสาพี่น้อง คือมางามแท้เด้เนาะ บ่ได้บัวละวัดแล้วว่าพี่น้องเอ้ย ปลูกตามมีตามเกิดนะคะ ปลูกพอได้กินพี่น้องเพิ่นว่า อีกประมาณหนึ่งเดือนก็สิได้กินได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละคือสวนข้าวโพดของเพิ่นเนาะทุกคน บ่ได้งามจ้า ปลูกสามไฮ่น้อยๆ สี่ไฮ่พอได้กินพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นนาน้าสาว เพิ่นโพดพຽงໃດທາງ ຈະພາ ມີຢູ່ບໍ່ສຽມຈົກນະ? ສຽມຈົກ ຮະ? ມາວຽວແລ້ວລາວໃຫ້ມາເອົາ. ທາງເພິ່ນກໍປູກໝາກພິກ ປູກໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ. ສວນນ້າສາວ ສວນນ້າບ່າວເນາະ. ຮະ? ນີ້ແຫຼະເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕົ້ນເຂົ້າໂພດນາອີ່ພໍ່ເນາະ ນີ້ແຫຼະ. ຍາມແລ້ງເຂົາເຈົ້າກໍຈະປູກຜົນຜະລິດຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຂົ້າໂພດຄືກັນ ແຕ່ວ່າຕົ້ນບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປະມານນີ້ ບັນຍາກາດຢູ່ໃນຮົ້ວໃນສວນບ້ານເຮົາ ມັນເປັນຮ້ານເຟືອງເນາະທຸກຄົນ. ຍາມແລ້ງກໍຊິເປັນປະມານນີ້ ຍາມຝົນກໍອີກມຸມໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼານ ອັນນີ້ເປັນສວນຫຼານ ອັນນີ້ເພິ່ນປູກໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ຖົ່ວຂ້າງ ມາແລ້ວ. ນີ້ເປັນບັນຍາກາດຢູ່ໃນສວນນ້າບ່າວ ນ້ອງແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນຫຼານຊາຍປູກ ປູກຖົ່ວຂ້າງ ກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ຫາກບໍ່ທັນລະເປັນໝາກເນາະ. ໝາກພິກເຈົ້າບໍ? ນີ້ກໍນ້າສາວນີ້ ພິກ ນ້າສາວເພິ່ນປູກໝາກຖົ່ວພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຂາຍຈັກແສນໄດ້ນະ?
ຂາຍຫຍັງ?
ຂາຍໝາກຖົ່ວນະ.
ໂອ້ຍ ເງິນ 4-5 ແສນນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນຊິເບິດອະຕິນີ້ສະພາ?
ຮະ?
ມັນຊິເບິດອະຕິນີ້ນະ?
ມັນເບິດເລີຍ ມັນເບິດແລ້ວ.
ນີ້ເປັນຮ້ານເຟືອງເພິ່ນ ເບິ່ງດູ ຕົ້ນໝາກພ້າວ ຕົ້ນໝາກພ້າວບໍ່ມີໝາກຊ້ຳ. ຮະ? ເຮັດໄປ ເພິ່ນວ່າພໍໄດ້ເງິນໃຊ້ພີ່ນ້ອງ ໃຄກວ່າຢູ່ຊື່ໆ ບໍ່ມີແນວເຮັດເພິ່ນວ່າ. ນີ້ປູກຜັກປູກໝີ່ພໍໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອກິນກະຂາຍເນາະ. ອັນນີ້ເຫັນບໍ່? ເປັນນີ້ແຫຼະໝາກຖົ່ວນະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້.
ພໍໄດ້ຊື້ກິນ ນີ້ເດ້ ໝາກຖົ່ວນະ ເປັນແນວນັ້ນແຫຼະ. ເບິ່ງ ກິນຄືໝາກໜຶ່ງນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ສີດຢາຕິເນາະ ບໍ່ໄດ້ສີດຢາເດີ. ຮະ ຈັບໝາກຖົ່ວໝາກແລກກະມັນເປັນໝາກຖົ່ວແບບຢາກແກ່ໆນີ້ແຫຼະ. ຮ່າ ສາວຂອງຕົວເອງເລືອກເຄືອແກ່ໃຫ້ແລ້ວວະ. ກິນແບບທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງລ້າງກໍໄດ້ເນາະ. ແດນໃຜກໍອ້ອມຮົ້ວໄວ້ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນຮ້ານເຟືອງເນາະ ຢ່າມາຈູດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄໝ້ໄວ້ເລີຍນີ້ນະ ແຮງຍາມແລງຊ້ຳ. ໂອ້ ຕົ້ນຜັກຂະມິກງາມແຮງອີ່ຫຼີ ຫາກແກ່ໄວ້ແລ້ວ ເດ້ ກິນກັບລາບກັບກ້ອຍ. ຫາບນ້ຳແບບນີ້ນະ ຫາບນ້ຳຫົດນະ. ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍກໍຫາບແບບນີ້ແຫຼະ. ທາງລຸ່ມຫັ້ນກໍເປັນໜອງພີ່ນ້ອງ ເປັນຫ້ວຍເນາະ ເປັນຮ່ອງ. ຜັກຂະມິກງາມດີເຈົ້າຜາ. ໂອ້ ຈະບໍ່ເກັບກິນກັບລາບມື້ວານນີ້ນະ. ເບາະ ນະ ຜັກຂະມິກ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງຄັກເລີຍນະ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຜັກຂະມິກທຳມະຊາດເນາະ ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ຕ້ອງຊື້ເດີພີ່ນ້ອງ ໃນຍາມນີ້. ເພິ່ນປູກຜັກແມ່ນຫຼາຍຢ່າງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນມະເຂືອ ຜັກສະຫຼັດເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກບົ່ວ ມະເຂືອ ນີ້ ຕົ້ນຫົງຕົ້ນຫອມ ພໍໄດ້ໃສ່ປົ່ນໃສ່ແຈ່ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຮ່ອງເນາະ ຮ່ອງຍາມແລ້ງນະຄະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍມັກມາຫາໜໍ່ໄມ້ໄດ້ຍາມແຕ່ກີ້ວ່າຊັ້ນຊະ ແຕ່ກີ້ມັກຫາໜໍ່ໄມ້ແຄມຮ່ອງແບບນີ້ແຫຼະ. ບັນຍາກາດກໍດີດີພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳຢູ່ໃນຮ່ອງເນາະ ໃນຮ່ອງໃນຄອງນະຄະພີ່ນ້ອງ. ໃຫຍ່ຍ້ອນຮ່ອງ ຍ້ອນຫ້ວຍ ຍ້ອນຮ່ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ ໃນທາງລົງໄປຕັກນ້ຳນະສາວ ຫາບນ້ຳຂຶ້ນມາຫົດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບນີ້ແຫຼະ ຫົດຈົນຜັກໃຫຍ່ຈົນໄດ້ຂາຍພຸ້ນແຫຼະ. ຮະ? ມັນຊິເບິດແລ້ວ ມັນຊິເບິດຊ່ວງແລ້ວເດ້. ນີ້ ນີ້ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບໍ່ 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 ມື້ໜ້າຈັ່ງຊິເອົາ.
แต่เก่าเฮามาเฮาว่าบักม่วงมันเป็นแหละ ปีนี้คือบ่นานเป็นเนาะ มันหลาบ่หรือว่าอะไร อ้าว ปีกายเฮามานี่ เฮามาย่อเฮือนใช่ปะ คือว่าได้กินแล้วม่วงเฮาว่าปีนี้ เออ ปีนี้มันบ่เป็น ก็เรื่องม่วง นะ บักหุ่งก็มีได้เนี่ย บ่ได้ตำ บ่ต้องซื้อนะคะ เอาอันเสียมจกไปให้ช่างก่อน เขาสิหายหัว โย่ มันนั่งหันแล้วจังว่าใส่นะ นะ ฮะ มาสแม่กระปลูกถั่วกันมาทางนั้นนะ เออ เอาเสียมจกไปให้ช่างก่อน จ้างช่าง ช่างก็มาใส่คนจ้างแล้วบัดนี้เนาะ คักอยู่ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอเก็บคลิปไว้ให้แค่นี้เนาะ คลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า อยู่ในท้องไฮ่ท้องนาบ้านเฮายามแลงเนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดี ขอบคุณทุกคน เข้ามารับชมเบิ่งคลิปเด้อ